พร้อมยังช่างจ่าพร้อมยัง30 นาที ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวเวลาอีก30 นาทีนะ ฉลองหรือว่าเป็นการสวดก่อนมีการหล่อเขาเรียกว่าสวด บูชา แบบพิมพ์ที่ 11 โมง 11.00 น.ก็ จะถวายพระทหารกับพระภิกษุสงฆ์ นะ จำนวนประมาณ100 รูป แล้วก็เวลา 13 จุดนะ 9 น. 09 น.ก็จะทำพิธีเททองหล่อ หลวงพ่อวัดพระเมรุ มีหน้าตักด้วยกันที่เอาในงานก็ให้ท่านหามาก็แล้วกันนะท่านจะเอาใครมาเป็นประธานในการจุดธูปเทียน
วาสัพเพยักขา พรหมาจะมหาเทวาภวันตุเม มหาปุญโญภวันตุเม นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์เสสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมเสมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์เสสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธสังฆบูชา อาภิทานังวะรังคันทัง เทวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิตุระโต ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานังจะเตเชนะ ขันธันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานัน พวกเรานะเราตั้งใจเนาะที่เป็นสมภพสักทีทั้ง40องค์ที่เราหล่อนี้แล้วก็อีกทั้งหมดที่หล่อไปแล้ว70องค์นะครับขอให้เกิดมีความสำเร็จเป็นมหัศจรรย์นะครับใครท่านใดก็ตามที่ฝากเงินมาซื้อแผ่นทองมาอธิษฐานจิตมาร่วมบุญในครั้งนี้ขอให้ได้บุญได้สำเร็จนะขอเทพเป็นบุญเทวาที่รักษาของเขาได้รับบุญกุศลนะแล้วก็ได้เรื่องควบคุมด้วยความควบคุมด้วยจับพันทันทีให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสุขภาพแข็ แรงอธิษฐานไปอย่างนี้นะครับ ให้คนที่ร่วมทำบุญมาแม้แต่1 บาท หรือโมทนากุศลในการที่จะหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมในวันที่10อาทิตย์ที่ 19 ธันวาเวลา 13:09 น.นะครับพระวิสุทธิเทพเนี่ยที่แล้วประดับด้วยจับพันรังสีมันจะเหมือนพระอาทิตย์เลยอยู่กลางองค์นะจะมีไปนั่งรอบๆเลยตั้งให้เต็มไป ได้เห็นภาพเห็นเท้าแล้วถ่ายรูปจะเผยแพร่ไปเผยแพร่ภาพพระนะครับไม่ต้องเผยแพร่ภาพคนนะครับ ว่าเราได้หล่อกันนะครับ นั่งรอบๆจะได้เห็นภาพไปบันทึกวิดีโอเก็บไปนะครับช่วยกระจายเฟซบุ๊กอะไรมา19 ธันวาเราหล่อพระกันนะครับ คนพระอาจารย์ครับ เราก็ตั้งใจของเรานะครับตั้งใจเพ่งไปกระแสจิตนะขอให้เกิดความสำเร็จเป็นมหัศจรรย์นะ
ยันตัวโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโน เทวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมา ภาตังสุมุนติตังสุขโนสุมโห โต ริสุปะตัง กินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปะทากินังวาทากินังมโนเต ปะทากิเน ยันโต โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเทวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอัปปลาทิตปัลลังเก สีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังสัพพะ โต ปะโม ตติสุนังตัสสังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปตังกินังกายกรรมังวาจากรรมังโหติยาโมเล กยานังนันทิวัฒโน เทวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อัปปลาทิตาปัลลังเกสีเสปะท
วิโปกาเล อภิเสเก พุทธานัง คัปปะโต ปโม ติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปาตังสุเต ปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานาลพันตาเท ปะทักขิเน ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติวันตโน เอวังตวังวิชโย โห หิตยาสุชยมัง คะเล อปราชิตปาลังเก สีเส ปะทวิโป คะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อังคัมปันโต ปโม ทันติสุนัข ทินังมโนกัมมังปณิทิเต ปะทักขินาปะทักขินา นิกาวานลพันตเต ปะทักขิเน โพธิยามูเลสักยานัง ตโนเอวังตวัง โหหิชยสุชยมังคะเล จิตตปัลลังเจสีเสปะทวิโป คะเลอภิเสก
สัมปติ
สามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราคาโย วิระโกนายังวิระหิงสาวิระกาสีวิระกาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีนามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามิเพ่งเพ่งตาปาหาหาลือลือ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวะลังคันตัง เสวะลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิ
กราบพระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอาละครับเนื่องจากเราหล่อพระใหญ่แล้วเราขอขมาพระพร้อมๆกันนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปลาพัง
ขมะทะเมพันเต
ธรรมะธเมพันเต
อุกาสะ
กาสะ
ทวารตเย
ทวารตเย
รักตัง
สักตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปลาพัง
ขมะทะเมพันเต
ธรรมะธเมพันเต
อุกาสะ
กาสะ
ขมามิพันเต
ธรรมามิพันเต
หากข้าพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
อันมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
พระอริยสงฆ์
บิดามารดา
มารดา
ครูบาอาจารย์ ด้วยกายก็ดี
ก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ในชาติก่อนก็ดี
ชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ขอองค์สมเด็จ
ขอองค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ปัจเจกพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมเวรนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
กราบเท้า
กราบเท้า
เข้าสู่
เข้าสู่
พระนิพพานด้วยเทอญ
เทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ